สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้เป็นไทยโพสต์ฉบับวันพฤหัสบดีที่สิบห้าเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คุณเปลวให้ชื่อว่าอวสานรัฐบาลส่องหล้า เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องเรียกว่ากลับไปอยู่กิโลเมตรที่ศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการเมืองไทยเรา เมื่อเศรษฐาเนี่ยหลุด จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ประเทศไทยตอนนี้เนี่ยจึงต้องบริหารโดยคณะรัฐมนตรีรักษาการ มีนายภูมิธรรม ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้รักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนเศรษฐา ชาติหน้าบ่ายๆนั่นแหละครับรัฐบาลผีหัวขาดเนี่ยจะโอนให้ทางธุรกิจนะครับประเทศไทยเนี่ยแม่ใครว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคิดให้ดีก่อนพูดนะครับเศรษฐาเนี่ยต้องเรียกว่าโชคดีรู้ไว้ด้วย พระสยามเทวาธิราชเนี่ยท่านรู้ว่ากู้มาแจกการเงินการคลังเนี่ยพังแน่ครับและรัฐบาลกำลังเกียร์ค้างเดินหน้าติดกึก ยักลึกติดกักกันอยู่อย่างนี้เนี่ย ท่านจึงได้ช่วยเซฟหน้าเอาไว้ให้ไล่คนขับลงแล้วเข็นรถเข้าข้างทางไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็อันตรายจากรายการนี้ นอกจากพึมพำพึมพำพึมพำเกาหัวเกาก้นกันนิดหน่อยเท่านั้นแหละครับแจกคนละหมื่นเนี่ยนึกซะว่าเสียงผายลมตอนเลือกตั้งเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยหาดมใหม่ก็แล้วกันนะครับ ที่อยากจะรู้กันตอนนี้ ก็คือใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป อาจจะมีคนตั้งคำถามนะครับว่าถามทำไม ถ้าเกิดทักษิณไม่กลัวลูกสาวเป็นเหมือนอาปูเนี่ยก็ให้อุ๊งอิ๊งเป็นแล้วสิครับ แต่ถ้าเกิดกลัวคนที่พร้อมและคุณสมบัติความสามารถถึงเนี่ยก็ต้องอนุทินชาญวีรกูล ถ้าผิดจากนี้ก็หมายความว่าสถานการณ์บ้านเมืองและก็สถานการณ์โลกเกิดเหตุการณ์พลิกผันฉับพลันฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยบ้านเมืองก็จำเป็นต้องใช้รัฐบาลฉุกเฉินนะครับนั่นแหละครับคุณอนุทินเนี่ยคงต้องรอคิว ให้ผู้มากับสถานการณ์ ได้มาทำหน้าที่ผู้บัญชาการสถานการณ์ในภาวะคับขันเฉพาะหน้าเป็นการชั่วคราวนะครับ ซึ่งทิศทางของการบ้านการเมืองและก็การโลกต่อจากนี้ไปเนี่ย อะไรอะไรชนิดที่มันปุ๊บปั๊บฉับพลันมันเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีนะครับถ้าไปเล่นไปฉะนั้นแผนสำรองฉุกเฉินเนี่ยต้องพร้อมครับ สถานการณ์ฉุกเฉินที่ว่านี้เนี่ยหมายรวมที่อาจจะมาจากโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีที่ผิดฝาผิดตัวต่อจากนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะคำว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นั่นแหละครับในเมื่อพรรคแกนนำก็คือพรรคเพื่อไทยที่ครองสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วอำนาจชี้ขาดทั้งหมดเนี่ยมาจากผู้มากบารมีเหนือพรรคดังนั้นถ้ามีอะไรที่มันเกินเลยที่ประชาชนรับได้โอกาสที่มันจะเกิดเหตุเหมือนแก๊ส แอล พี จี รั่วที่ถนนเพชรบุรีเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย อาจจะ return กลับมาก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากคุยเรื่องของเศรษฐาตกเก้าอี้สักเท่าไหร่นักเพราะผมเชื่อ ผมเชื่อในหลักกฎหมายและก็หลักบริสุทธิ์แห่งจิตอยู่แล้วนะครับว่ากรณีการตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเศรษฐาไม่รอดหรอกครับ ไอ้ที่โพลธนากันคลึกโครมล่วงหน้าว่าเศรษฐารอดด้วยเสียงเท่านั้นต่อเท่านี้ มันก็แค่พวกเชิดสิงโตคาบแบงค์แห่ตามเทศกาลเท่านั้นแหละครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่ได้ประชุมกันเลยและจะเอาอะไรมาเป๊ะๆหกต่อสามบ้างเจ็ดต่อสองบ้างห้าต่อสี่บ้าง ถ้าบอกว่าเป็นข่าวสีฟอย่างนั้นจะให้คนฟังเข้าใจว่าได้ทำการสอบถามตุลาการครบทั้งเก้าท่านแล้วนะครับ และทั้งเก้าท่านเนี่ยก็ตอบ yes ตอบ no ครบทั้งเก้าท่านแล้วล่วงหน้าก่อนจะได้ประชุมพิจารณากันอย่างนั้นแหละครับ ผมเชื่อ ผมเชื่อความเป็นผู้ใหญ่ของคนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมากกว่าเชื่อพวกตีล่อโกเชิดสิงโตคาบแบงค์นะครับผมเชื่อว่าท่านเนี่ยจะไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับ เศรษฐาโอดครวญหลังจากที่ทราบผลศาลชี้ขาดด้วยเสียงห้าต่อสี่ให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีของเศรษฐาเนี่ยสิ้นสุดลง เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมไม่ได้ดูตรงคำว่าตัดสิทธิ์หรือไม่ตัดสิทธิ์ แต่ผมเสียใจตรงที่จะถูกออกไปเพราะว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรมนี่แหละครับ ซึ่งผมยืนยันในตัวตนว่าผมไม่ใช่คนอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดตัดสินมาแล้วเนี่ยผมก็น้อมรับครับ นี่เป็นเสียงโอดครวญจากเศรษฐาทวีสินนะครับ ก็ไม่อยากจะไปซ้ำเติมอะไรท่านหรอกครับแต่ท่านกล้ายอมรับความจริงอย่างหนึ่งไหมล่ะครับ ความจริงที่ว่าการตั้งนายพิชิตเนี่ยท่านตั้งเอง ไม่ใช่ผู้มีอำนาจนอกพรรคสั่งให้ตั้งกล้ายอมรับไหมครับ ไม่อยากจะผิดศีลข้อมุสาไม่ต้องตอบก็ได้ครับแต่ขอถามคำเดียวใครเป็นคนร่างคำแก้คดีให้ท่านที่ท่านส่งให้กับศาลรัฐธรรมนูญใครครับ ห่วยแตกที่สุดเลยนะครับ ก็สมแล้วนะครับที่ศาลท่านเนี่ยตอกหน้าแหกดังคำวินิจฉัยที่บอกว่า นายเศรษฐาอ้างว่าตนมีภูมิหลังจากการประกอบธุรกิจ มีประสบการณ์ทางการเมืองที่จำกัด ไม่มีความรู้ทางด้านนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์จึงไม่อาจวินิจฉัยว่านายพิชิตชื่นบานเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ ข้ออ้างนี้เนี่ยเป็นข้ออ้างที่รับฟังไม่ได้ เพราะว่านายกรัฐมนตรี เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในฝ่ายบริหาร การตัดสินใจทุกการตัดสินใจจะมีผลกระทบต่อบ้านเมืองจึงต้องมีความรับผิดชอบในทุกๆการกระทำประกอบกับหลักเกณฑ์ในการพิจารณาเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตและความน่าเชื่อถือหรือไว้วางใจต่อสาธารณชนนั้น เป็นปัญหาข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ชัดในลักษณะภาวะวิสัย การที่นายเศรษฐารู้หรือว่าควรรู้ถึงข้อเท็จจริงต่างๆเกี่ยวกับพฤติการต่างๆของนายพิชิตดังกล่าวโดยตลอดแล้วแต่ แต่ยังเสนอแต่งตั้ง ให้นายพิชิตเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแสดงให้เห็นว่านายเศรษฐาไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ ย่อมเป็นการกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมวดหนึ่ง ข้อแปด ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งข้อ ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง กำหนดให้การฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมในหมวดหนึ่งให้ถือว่ามีลักษณะร้ายแรงอันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ วรรคห้าด้วย ศาลรัฐธรรมนูญ จึงมีมติโดยเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ เสียงวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐานายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่เนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บห้า เมื่อความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่แล้ว รัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง โดยให้นำมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่งมาใช้บังคับกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งต่อไป นี่แหละครับ หยิบยกเอามาให้ฟังกันส่วนหนึ่ง คุณเปลบอกว่าอย่างนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยหมายถึงให้รัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งไปทั้งคณะนะครับ แต่ว่าคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยยังเป็นรัฐมนตรีรักษาการอยู่จนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมา สำหรับห้าเสียงข้างมากที่ให้หลุดจากตำแหน่งเนี่ยก็คือนายปัญญาอุชาชน นายอุดมสิทธิวิรัตธรรมนายวิรุณแสงเทียนนายจิรนิติหวานนท์และนายบรรจงศักดิ์วงปราด ส่วนเสียงข้างน้อยสี่เสียงก็ประกอบไปด้วยนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์นายนพดลเทพพิทักษ์นายอุดมรัตน์อมฤตและก็นายสุเมธรอยกุลเจริญ คืออย่างนี้นะครับ เป็นคนไทยเนี่ย เราต้องจำไว้อย่างหนึ่ง เป็นคนเก็บเห็ดหรือเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดทำผิดอ้างอะไรก็ได้ครับแต่ห้ามอ้างว่าไม่รู้กฎหมายนะครับห้ามเด็ดขาด เพราะว่าประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบสี่เนี่ยบัญญัติเอาไว้ บอกว่าบุคคลจะแก้ตัวว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อให้พ้นจากความรับผิดในทางอาญาไม่ได้ แต่ถ้าศาลเห็นว่าตามสภาพและพฤติการผู้กระทำความผิดอาจจะไม่รู้ว่ากฎหมายบัญญัติว่าการกระทำนั้นเป็นความผิดศาลอาจอนุญาตให้แสดงพยานหลักฐานต่อศาลและถ้าศาลเชื่อว่าผู้กระทำไม่รู้ว่ากฎหมายบัญญัติเอาไว้เช่นนั้นศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ บัญญัติเอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วนี่คนระดับนายกรัฐมนตรีนะครับดันไปทำหนังสือแก้ตัวไปที่ศาล ไปบอกว่าผู้ถูกร้องที่หนึ่งซึ่งก็คือในเศรษฐาเนี่ยไม่มีภูมิหลังทางการศึกษาทางด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ มีประสบการณ์ทางการเมืองและการบริหารราชการแผ่นดินที่จำกัด จึงไม่อาจรู้หรือควรรู้ว่านายพิชิตขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้าหรือไม่ ชี้แจงไปอย่างนี้แหละครับไอ้อย่างนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่คำแก้ตัวนะครับเขาเรียกว่าแก้ผ้าซะมากกว่า คือไม่มีความรู้อะไรสักอย่างเลย ประสบการณ์ทางการเมืองการบริหารก็แทบจะไม่มีเอ้าแล้วมาเป็นนายกได้ยังไงล่ะครับนายกรัฐมนตรีนะครับ สมัครเป็นดอแมนทำเนียบเนี่ยคุณสมบัติยังไม่ถึงด้วยซ้ำไปไอ้คนเขียนเนี่ยมันแกล้งวางยาชัดๆเลยแม่นี่ถ้าผมรู้ว่าใครเขียนเนี่ย จะไปฟ้องอาปูเดี๋ยวนี้เลยนะครับเนี่ย อ่ะ เห็นข่าวบอกว่าสภา นัดสสห้าร้อยคนด่วนวันพรุ่งนี้สิบหกสิงหาคมวันหวยออกเวลา สิบนาฬิกา นัดให้ไปประชุมนัดพิเศษเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ข่าวเนี่ยเขาบอกว่าผู้มากบารมีเหนือพรรคส่งนายชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเศรษฐานะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับแวว สถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อไทยมั่นใจว่าไปรอดเนี่ยก็ต้องให้อุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เพื่อไทยเอาละเมื่อส่งชัยเกษมขึ้นเขียงเนี่ยก็แปลว่ารู้ตัวแล้วครับว่าอวสานของรัฐบาลส่องหล้าเนี่ยมาถึงแล้วนะครับ